ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดน้ำมันหอยเนื้อค่ะพี่น้อง ผัดเนื้อน้ำมันหอยใส่เห็ดฟางค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเห็ดฟางที่ยายจิ๋มซื้อมาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็มาตัดไอ้ที่มันดำๆนั่นออกซะก่อน เพราะแม่ค้าเพิ่นก็ตัดออกให้บ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ มาหั่นเนื้อกันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นเนื้อ หั่นบางๆเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่เหนียวค่ะ มาหั่นเนื้อกันค่ะ เตรียมเครื่องค่ะพี่น้องคะ ตำกระเทียม เพื่อสิเอาลงไปผัดให้มันหอมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็สิตามด้วยหั่นหอม ต้นหอมค่ะพี่น้องคะ เครื่องก็เตรียมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ น้ำมันเดือดแล้ว เราก็สิเอากระเทียมลงไปผัดให้มันหอม แล้วก็จั่งสิตามด้วยใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ ผัดเนื้อจนสุกค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาใส่เห็ดฟางลงไปค่ะพี่น้องค่ะ จากนั้นเฮาก็จั่งสิมาปรุงค่ะ หยอดน้ำลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ให้มันแห้งปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงยายจิ๋มก็ขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรตายโตค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้องมักหวานมักเค็มส่ำใดก็ใส่เอาเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดก็สุกแล้วค่ะพี่น้องคะ ได้ยายจิ๋มก็สิปิดไฟแล้วบัดนี้ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้ก็แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ เช้านี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวไทย บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอีสานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน ยายจิ๋มผัดเนื้อน้ำมันหอย ผัดเนื้อน้ำมันหอยพี่น้อง ตาแซ่บบ่พี่น้องคะ พุ้นน่ะ จานบักใหญ่ ใส่เห็ดฟางค่ะพี่น้องคะ เอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มากินกับข้าวเจ้าค่ะ อร่อยมาก พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ